รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชรินทร์เทพนางนะครับ ทีม เอ็น บี น้ำบาน แกสซี่ น้ำมันเครื่อง เอ็มโก้ เป็นนักแข่งได้อย่างไรนะครับ ผมเริ่มเข้ามาจาก เริ่มแข่ง bracket นะครับ แล้วก็ชอบความเร็ว เหตุผลที่มาแข่งในสนาม ผมชอบความเร็ว ชอบการแข่งมาก เรียกว่ารักทางตรงมากเลยครับ และรายการ IRC DID Life for Life กับโครงการที่ดีให้กับเยาวชนที่รักการแข่งขันความเร็ว คือโครงการถนนหลวงสู่สนามแข่ง ถือว่าเป็นโครงการที่ต้องการหาทางออกให้เยาวชนได้ระบายออกมีกฎกติกาที่ดีมากครับ ผมจึงเข้าร่วมแข่งขันและผมยังให้ลูกสาวอายุ สิบเอ็ด ขวบมาแข่งด้วยครับ ซึ่งไม่อันตรายเลย ถ้าเราทำตามกฎกติกาและเตรียมตัวให้พร้อมกับการแข่งขันทุกอย่างก็จะปลอดภัยครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในสนามต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ เริ่มจากการเข้าสนาม ควรจอดรถยนต์ให้ถูกที่ตามที่ผู้จัดเขาจัดไว้ให้อย่างเป็นระเบียบครับ หลังจากนั้นก็เอารถแข่งเชอะเอ่อเข้าแข่งที่เข้าที่ประตูห้ามสตาร์ทและลองรถข้างนอกนะครับ โดยเด็ดขาด ถ้าไม่ปฏิบัติตามจะถูกเชิญออกจากสนามทันทีครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เข้ามาในสนามแล้วก็นำรถเข้ามาที่พีททีมแข่ง แล้วจากนั้นนักแข่งจะต้องลงแข่งทุกรุ่นที่จุดรับสมัครโดยเตรียมเอกสารคือสำเนาบัตรประชาชนสองใบ สำเนารถหนึ่งใบนะครับ ในกรณีเด็กที่ไม่มีบัตรประชาชนนะครับจะต้องนำสำเนาผู้ปกครองเซ็นเอกสารยินยอมมาด้วยนะครับ นักแข่งจะได้รับเสื้อแข่งพร้อมเบอร์ติดรถแข่งและรอเวลาลงทำการซ้อมครับ หลังจากซ้อมช่วงเช้าเสร็จช่วงบ่ายก็จะเปิดรับสมัครรุ่นพิเศษ ซึ่งให้สำหรับนักแข่งใหม่ๆที่มีรถเดิมๆที่ใช้งานอยู่ทั่วไปครับ ไม่จำกัดรุ่นและยี่ห้อโดยค่าสมัครเพียงหนึ่งร้อยบาทครับ ถ้าแข่งแล้วตกรอบสามารถสมัครใหม่ได้กี่ครั้งค่าสมัครก็ร้อยเดียวครับ เมื่อจบการแข่งขันรุ่นชวนน้องลองแข่งแล้วจะเป็นการเปิดให้ซ้อมอีกครั้ง จนกว่าจะปิดสนามโดยค่าสมัครวันเสาร์ก็เพียงร้อยเดียวครับ ส่วนวันอาทิตย์เปิดให้ซ้อมช่วงเข้าช่วงเช้าเข้าอีกรอบครับ หลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นจะเป็นการแข่งขันนับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นอ่าสองรุ่น bracket สุดท้ายครับ ขอฝากถึงผู้สนใจที่จะเข้าร่วมแข่งขันรายการ IRC DID Ride for Life ที่ค่าย Smart Sport จัดขึ้น ก็สามารถสมัครได้ที่สนามแข่งสอบถามข้อมูลได้ที่บริษัท Smart Sport โปรโมชั่นจำกัดเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง หรือที่ Facebook Ride for Life by Smart Sport อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่างผมมีเกียรติ ต้องแข่งในสนามเท่านั้นที่สำคัญสนามมีความปลอดภัยสูงครับ และเราต้องปฏิบัติตามกฎกติกา ที่เสมอภาคกันไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบแน่นอนครับ ขอเชิญนะครับ สวัสดีครับ เสื้อแข่งพร้อมเบอร์ติดรถแข่งและรอเวลาลงทำการซ้อมครับ หลังจากซ้อมช่วงเช้าเสร็จช่วงบ่ายก็จะเปิดรับสมัครรุ่นพิเศษ ซึ่งให้สำหรับนักแข่งใหม่ๆ ที่มีรถเดิมๆ ที่ใช้งานอยู่ทั่วไปครับ ไม่จำกัดรุ่นและยี่ห้อ โดยค่าสมัครเพียง หนึ่งร้อย บาทครับ ถ้าแข่งแล้วตกรอบสามารถสมัครใหม่ได้กี่ครั้งค่าสมัครก็ร้อยเดียวครับ เมื่อจบการแข่งขันรุ่นชวนน้องลองแข่งแล้ว จะเป็นการเปิดให้ซ้อมอีกครั้ง จนกว่าจะปิดสนามโดยค่าสมัครวันเสาร์ก็เพียงร้อยเดียวครับ ส่วนวันอาทิตย์เปิดให้ซ้อมช่วงเข้าช่วงเช้าเข้าอีกรอบครับ หลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นจะเป็นการแข่งขันนับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นอ่าสองรุ่น bracket สุดท้ายครับ ขอฝากถึงผู้สนใจที่จะเข้าร่วมแข่งขันรายการ IRC DID Ride for Life ที่ค่าย Smart Sport จัดขึ้น ก็สามารถสมัครได้ที่สนามแข่งสอบถามข้อมูลได้ที่บริษัท Smart Sport โปรโมชั่นจำกัดเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง หรือที่ Facebook Ride for Life by Smart Sport อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่างผมมีเกียรติ ต้องแข่งในสนามเท่านั้นที่สำคัญสนามมีความปลอดภัยสูงครับ และเราต้องปฏิบัติตามกฎกติกา ที่เสมอภาคกันไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบแน่นอนครับ ขอเชิญนะครับ สวัสดีครับ